ผู้แทนห้ารูปดังต่อไปนี้ได้นิมนต์นั่งเก้าอี้ตรงกลางเวทีครับ พระเถระชั้นผู้ใหญ่รูปที่หนึ่งขอกราบนิมนต์พระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ขอกราบนิมนต์พระเทพวชิระเวทีเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยขอกราบนิมนต์พระสุนทรวชิราจารย์เจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชรพิจิตรธรรมยุทธขอกราบนิมนต์พระราชเขมากรเจ้าคณะจังหวัดแพร่และขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระราชรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทั้งห้ารูปด้วยความเคารพยิ่งครับตลปัด พระคิลานุปัฏฐากรอบรู้สุขภาพโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ลำดับต่อจากนี้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ถวายตาลปัตรจำนวนห้าท่านดังต่อไปนี้ท่านที่หนึ่งขอเรียนเชิญท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านที่สองท่านกิติกรโล่สุนทรเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านที่สามนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านที่สี่ท่านชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและท่านที่ห้าท่านทิพาปวีณาเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางขอเรียนเชิญทั้งห้าท่านครับ และจะถือโอกาสนี้ร่วมบันทึกภาพพร้อมกันนะครับ หลังจากนั้น คณะผู้บริหาร วันนี้การถวายตาลปัตรที่ระลึก แด่พระเถระชั้นผู้ใหญ่ทั้งห้ารูปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร เนื่องด้วยในวันนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ติดศาสนกิจที่สำคัญ จึงมอบหมายให้อาตมาภาพมาเป็นประธานในครั้งนี้ ขออนุโมทนาขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทินและผู้ที่เกี่ยวข้อง ที่ให้ความสำคัญกับคณะสงฆ์ โดยนำโครงการขับเคลื่อนพระสงฆ์ปลอดโรค เอ็น ซี ดี สุขภาพดีทั่วไทย โดยเฉพาะในวันนี้ได้มาดำเนินการโครงการในพื้นที่จังหวัดลำปาง ในจังหวัดลำปางมีวัดจำนวน แปดร้อยหนึ่ง วัด มีพระภิกษุจำนวน สองพันสองร้อยสี่สิบหก รูป สามเณรจำนวน เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด รูป รวมจำนวน สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด รูป ปัจจุบันพระสงฆ์มีปัญหาสุขภาพจำนวนมาก เนื่องจากพระสงฆ์เข้าสู่สังคมสูงอายุมากขึ้น มีปัญหาสุขภาพด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โดยเฉพาะโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน ดังนั้นการดูแลสุขภาพของพระภิกษุสงฆ์จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง การดำเนินการโครงการในครั้งนี้ คณะสงฆ์ได้รับความรู้ความเข้าใจตลอดจนถึงความสำคัญในการดูแลสุขภาพมากขึ้น ถือเป็นกิจกรรมที่ดีเป็นอย่างยิ่ง อาตมาภาพขออนุโมทนาขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขที่ให้ความสำคัญกับโครงการ และขอบคุณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง ที่ให้ความอนุเคราะห์ด้านสถานที่ตลอดจนทุกภาคส่วนที่ทำให้โครงการในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอเจริญพร
กราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดลำปางเจ้าอาวาสวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามพระอารามหลวงองค์ประธานฝ่ายสงฆ์จะได้เมตตาร่วมบันทึกภาพพร้อมกันในชุดที่หนึ่งนี้ขอกราบนิมนต์ครับดีปฏิบัติศาสนกิจด้วยความพร้อมและจะได้มีสุขภาพกายสุขภาพใจและก็พร้อมที่จะดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขตลอดไปนะครับเขตสุขภาพที่สองและเขตสุขภาพที่สามเป็นลำดับต่อไปนะครับจากพิธีเปิดโครงการขับเคลื่อนงานพระสงฆ์ปลอดโรค เอ็น ซี ดี สุขภาพดีทั่วไทยภาคเหนือจังหวัดลำปาง
ครับตอนนี้ก็ชมบรรยากาศ การอบรมประชุมสัมมนาเสร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านนะที่รับชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ขอให้พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกการทุกท่านทุกคนสาธุ